สวัสดีค่ะ แม่หมอนะคะ วันนี้แม่หมอได้พามา วัดท่านั่งอำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตรนะคะ วันนี้แม่หมอได้มาวัดท่านั่งแล้วนะคะ ขอ หลวงพ่อช่วยให้ลูกมีโชคมีลาภด้วยเจ้าค่ะ ค่ะ วันนี้พามาเนาะเดี๋ยวมาดูตะเคียนกันนะคะ ตะเคียนของวัดท่านั่งนะคะ จริงๆแล้วขึ้นนานแล้วนะคะ ขึ้นนานมากแล้วนะคะ หลายปีแล้วค่ะ ตอนนั้นโด่งดังมากนะคะ เพราะว่า ตะเคียนน่ะ นะให้โชคนะคะ เยอะคนที่ถูกหวยเยอะมากค่ะ นานหลายปีแล้วนะคะ ราวๆประมาณสัก5-6 ปีแล้วมั้งน่าจะนานมากตอนนี้ไม่มีใครมาเลยนะคะ เหมือนจะล้างลามากเลยเนาะแต่วันนี้แม่หมอพามาดูตะเคียนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเลขนะคะ จริงๆที่เนี่ยก็มีคนมาถูกหวย เมื่อตอนหลายปี ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนมาถูกหวยนะคะนี่ชุดเก่าก็ยังมีอยู่ที่มาถวายแก้บนนะคะ มีคนมาถูกหวยที่เนี่ย หลายคนเลยนะคะ แล้วก็ ก็ได้มาถวายชุดแม่ตะเคียนเนาะเดี๋ยวไปดูที่ศาลแม่ตะเคียนกันนะคะ จริงๆแล้วก็ยังมีคนมาแก้บนอยู่บ้างนะคะ ศาลแม่ตะเคียนนะคะ ศาลแม่ตะเคียนนี่อยู่นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะศาลแม่ตะเคียนนะคะ นี่ ล้างลามากค่ะ ล้างลามากเลยเนาะ ค่ะ ล้างลามากเลย เพราะว่าช่วงหลังเนี่ย มันคือโชคน้อยนะคะ ได้โชคกันน้อยเนาะ ก็เลยไม่ค่อยมีนะคะ มีคนมาดูเท่าไหร่อะค่ะนะ แต่จะว่ารอยชุดที่แก้บนเก่าๆนะคะ ที่เขามาแก้บนกันนะ ก็เยอะนะคะนี่ เยอะเลยนะคะเนาะแต่วันนี้ ลูกเพจคนนึงอะค่ะ ได้บอกกับแม่หมอว่าวัดท่านั่งนะคะ อยากให้มาดูเนาะตะเคียนท่านใหญ่นะคะ ท่านใหญ่ไม่แพ้ที่ใดเหมือนกันเนาะแม่หมอรับปากว่าจะมานะคะ มาดูแม่ตะเคียนนะคะ เดี๋ยวเราไปถูดูเลขแม่ตะเคียนกันเนาะไม่แน่นะคะ เพราะว่า ไม่แน่นะคะว่า ถึงท่านยังเราไม่ได้เห็นโชคกับแม่ตะเคียนที่ท่านนั่งมานานแต่ว่า เดี๋ยวจะดูนะคะว่า เราจะได้เลขอะไรกันไหมนะคะ วันนี้เนาะ เดี๋ยวเราลองถูแม่ตะเคียนกันนะ เดี๋ยวแม่หมอเทแป้งนะคะ เดี๋ยวหาจุดก่อนนะคะ เดี๋ยวนะเปิดแป้งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเปิดแป้งแล้วนะ เดี๋ยวแม่มาหาจุดถูกันนะคะ จริงๆมันมีรอยแป้งที่เขาเพิ่งขัดกันไปก็มีนะคะนี่ เพิ่งมาขอกันไปจะให้ดูนะคะ แป้งใหม่ๆเลยยังใหม่อยู่ นะคะนี่ ก็มีนะคะนี่รอยเขาถูกันไปนะคะ แต่ เดี๋ยวเราลองมาดูกันสักจุดหนึ่งเนาะ จุดนี้ โรยนะคะ แล้วเราก็ถู เนาะ เผื่อได้โชคได้ลาภกันนะได้โชคได้ลาภกัน จะได้มาทำบุญกันที่วัดท่านั่งนะคะเนาะ เพื่อแม่ตะเคียนจะได้ มีความ ศักดิ์สิทธิ์โด่งดังอีกนะคะแล้วก็มีคนมาดูกันเยอะๆอะค่ะนะ แม่หมอก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวดูนะคะจริงๆแม่ตะเคียนที่นี่ใหญ่แล้วเยอะนะคะหลายต้นเลยนะใหญ่แล้วเยอะหลายต้นเลยนะคะ ดูนะคะ เห็นยังคะ ใครเห็นเลขอะไรหรือเปล่าคะแม่หมอส่องนะ นี่อันนี้นะแม่หมอเห็นนะนี่ชัดเลย55นะคะ แม่หมอเห็นเลข55ใครเห็นไหมคะเห็นเลขเหมือนแม่หมอไหม นะ นี่ ขัดไปขัดมานะคะ ยังไงก็ดูเป็น55นะคะเนี่ย ขอแม่ตะเคียนเนาะแม่ตะเคียนเนาะให้เลขให้โชคให้ลาภนะคะจะได้มีคนมาทำบุญที่วัดเยอะๆนะคะ เนาะนะถอยถูก3ตัวตรงๆกัน2ตัวตรงๆกันนะคะรางวัลใหญ่ๆนะคะ ที่นี่จะได้คึกคืนแล้วก็มีคนมาทำบุญเยอะๆนะคะ เดี๋ยวนะแม่หมอพยายามขัดให้นะคะเนาะ อึบ เห็นแล้วค่ะแม่หมอเห็น25นะคะ25เนาะ25เมื่อกี้ชัดมาก25ชัดมากแม่หมอเห็น25นะคะ ชัดมากแล้วก็เห็น55นะคะ2555เดี๋ยวหาที่แคทใหม่อีกสักที่เนาะ เผื่อจะเห็น นะคะ นี่เหมือนเงาเงานะมีเลข5ตัวหนึ่งนะคะ เนาะ เงาเงานะ แต่ดูยังไงอันนี้เห็นเป็น25แต่มันมีตัวหน้าด้วยนะคะเนี่ย เดี๋ยวนะ25มีตัวหน้าด้วยนะคะ เห็นเลข2นะอันนี้เห็นเลข2ชัดมากเลยนะคะ ชัดมากเลย นะ เดี๋ยวหาจุดใหม่นะคะ อันนี้เลข5นะ เนี่ยใครเห็นเหมือนแม่หมอไหมเนี่ยเลข5เหมือนกันนะคะเนาะ อันนี้เลข5นะคะเลข5เดี๋ยวนะ หาจุด โฟกัสหน่อย เนี่ยให้ดูนะคะถ้าใครเห็นเลขแตกต่างไปก็ได้นะคะแล้วแต่โชคแต่ลาภแต่ละคนนะคะไม่เหมือนกัน ใครเห็นเลขอะไรก็เอาตามที่เราเห็นนะคะแล้วก็เล่นนะคะเพราะว่าโชคแต่ละคนไม่เหมือนกันจริงๆนะคะ เนาะแต่ถ้าแม่หมอเห็นอะไรแม่หมอก็จะบอกตามที่แม่หมอเห็นนะคะแต่ถ้าใครเห็นแตกต่างไปแม่หมอก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ อันนี้25นะแต่ห่างกันนิดนึงตัวเลขห่างกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะชี้ว่าตรงไหนเหมือน2เหมือน5นะคะ อันนี้เหมือน2เนี่ยเหมือนเลข2อันนี้เหมือนเลข5นะคะ25นะคะ แม่หมอว่า25นะคะเนี่ยแต่มันมีตัวเนี้ย มันมีเลขขัดหายไปเลยนะคะ เหลือแต่2กับ5นะตอนเนี้ย นะคะ เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งค่ะเดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งนะคะ ไปดูอีกที่หนึ่งนะคะเนาะ อันนี้แฟนแม่หมอเทแป้งไว้นะคะเดี๋ยวเราขัดเจอดูกันนะคะอันนี้เป็นรอยที่เขาตัดต้นตะเคียนออกนะอันนี้เป็นปลายสันต้นตะเคียนนะคะเนาะ ปลายสันต้นตะเคียนนะคะ เดี๋ยวเราถูหน่อยเนาะเราถูหน่อย เราถูกันหน่อยนะคะที่นี่อยากให้คึกคืนเนาะอยากให้คนมาเที่ยวดูตะเคียนบ้างนะคะที่นี่เนาะ เพราะว่า ดูแล้วนะคะห่างเหินหายไปนานแต่ตอนนั้นน่ะ ดังมากค่ะดังมากแล้วก็มีคนมาดูเยอะนะคะ นี่เห็นแล้วอันนี้ตัวเนี้ยเห็นแล้ว นะคะเห็นชัดเลยนะคะ อันนี้มันเหมือนเลข3เลยนะอันนี้ เดี๋ยวถูให้ดีนะคะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว นะคะ เดี๋ยวขัดไปเรื่อยๆนะคะจะขึ้นเลขให้ชัดเจนนะ ขัดไปเรื่อยๆจะขึ้นเลขแบบชัดเจนได้นะคะ นะคะส่องดูนะคะพอขัดเสร็จแล้วเนาะ นะแม่หมอเห็น27ด้วยนะคะ แม่หมอเห็น27ด้วยชัดมากค่ะ27นี่เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะคะเนี่ย2นะคะ ตัวหลังนี้7นะคะ2นะคะนี่7นะคะ27นะคะนี่ อันนี้เราเห็นที่แม่ตะเคียน25 27นะคะ55นะคะ25 27 55นะคะ เราเห็นนะแม่หมอเห็นนะแต่คนอื่นเห็นเลขอะไรแล้วแต่โชคแต่ละคนนะคะเนี่ย นะคะเดี๋ยว เป็นเลข2นะคะ ทีแรกมองเหมือนเป็นเลข9นะคะ
ขี้เหรอ
หายไปเลยนะคะ พอมือถูหายไปแล้วนะ แต่ว่าเห็นเป็น2527แล้วนะคะ แล้วก็ แม่หมอแวบๆ เห็นอะไรแวบๆ เดี๋ยวตัวนี้
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ตรงนี้ขอถูหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนเพิ่งตกเนาะ จะชื้นแล้วเวลาหยดแป้งเทแป้งไปแล้ว เวลาขัดมันจะซึมไปลงไปเลยอะค่ะ แป้ง จะซึมลงไปเลยอะค่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นนะ แต่เหมือน86มากเลยนะเมื่อกี้ <laughs> นะ เดี๋ยวนะ เอาที่เราเห็นชัดๆเนาะ นี่เห็น อันนี้เห็นแล้วค่ะ อันนี้จะเห็นเป็น3นะคะ นี่2นะ5 3 2 5นะคะ อันเนี้ย เห็น325นะคะเนาะ อย่าถูเยอะนะ เดี๋ยวมันลบอีกนะคะ325นะคะเนาะ มี5ค่ะ มี5แน่นอน อันนี้มี5แน่นอน เนาะ มี5แน่นอนนะคะ นะคะ แต่แม่หมอเห็นอีกจุดหนึ่งนะ แป้งไหน เห็นจุดหนึ่งนะคะ อีกจุดหนึ่งนะ ที่ว่า สะดุดใจนะคะ คือที่เนี่ยจะมีดินที่เขาเทไว้อะค่ะ แล้วนะคะ อันนี้ต้นตะเคียนเราดูแล้วเนาะ มีอีก จุดหนึ่งนะคะ จุดหนึ่งที่แม่หมอสะดุดใจแล้วก็สะดุดตาก็คือปลวกนะคะ มีปลวก สะดุดมาก และอยากจะขัดมาก <laughs> นะคะ เห็นแล้วสะดุดใจค่ะ เนี่ยปลวกตรงเนี้ย เห็นไหมคะ ปลวกตรงเนี้ยนะ ที่จริงมองไปก็เหมือนตัวเลขแล้วนะคะเนี่ย มันเหมือนมีเลข5ด้วยนะคะ เนี่ย สังเกตไหมคะ นะ เดี๋ยวนะ นี่ เห็นไหม อันนี้เหมือนเลข5เลย นี่ เหมือนเลข5นะคะ เนี่ยก็เหมือนเลข5นะ เนี่ย เหมือนเลข5จะปีนขึ้นไปคุณ มีเลข5
คุณมานี่
มีเลข5อยู่นะคะ มี
คุณมานี่
เลข5อยู่ เอาลูกลง เอาลูกลง
คุณนี่
เอาลูกลงบนนั้นเป่าปวก อันนี้ขอโชคขอลาภแม่นางพญาปวกนะคะ สักหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราโรยแป้งนะคะ เราโรยแป้งสักหน่อย นี่ แป้งนะคะ แล้ว
ไม่ได้ไป วันนี้หยุด
นะคะเราก็ถูนะคะ
ติดบัวอากาศอย่างนี้ตีได้ไปปะ
เราถูนะคะ
ไม่ได้ไปอะ
ถูสักหน่อยนะคะ
ไปที่อื่น ไปเขาบวงสรวงแล้วนี่ แล้วว่าจะไปดวงจันทร์ธรรมไง มี เขาบวงสรวงกัน บวงสรวงตอนเย็น
อันนี้เราถูกันไปนะคะถูกันไปก่อนนะ
แล้วป่านนี้ไม่ไปอ่ะ
ปวกนะคะ ปวกวัด
ไม่ไป
ท่านั่งนะคะ ลองถูปวกวัดท่านั่งดูนะคะ ว่าจะเห็นเลขอะไรนะคะ
อากาศไม่ไหว
ถูดู ถูดูนะคะ ถูดูถูดูนะคะถูดูนะคะ นะคะเราถูไปนะคะเราถูไปนะ ว่าเราจะเห็นเลขอะไรเนี่ยแม่หมอว่าแม่หมอเห็นเลข5นะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะเลข5ขึ้นมาแล้วนะ นะคะขึ้นมาแล้วนะเดี๋ยวจะเห็น นะคะแม่หมอเห็นแล้วนะคะว่ามีเลข5นี่เลข5นะคะชัดมาก นะมีเลข5ชัดมากเลยนะคะ นะแม่หมอมั่นใจนะคะว่าตัวนี้เป็น5นะคะ นะคะแล้วก็เดี๋ยวถูไปเรื่อยๆเดี๋ยวขอเวลาถูนะคะ ขอเวลาถูนิดนึงนะคะ นี่นะคะแม่หมอเห็นโอ้โหนี่ชัดมากเลย นะคะชัดมากเลยนะคะ มันเหมือน95มากเลยแต่ดูไปมันจะเหมือน25หรือเปล่านะคะลองชัดถูดูนะคะ นะคะ นี่ใครเห็นยังคะมีใครเห็นยังเนี่ยอันนี้เหมือนเลข9นะคะ เหมือนเลข9มากนะคะ นะคะดู นะคะ เนี่ยอันนี้มันเหมือนเลข9นะคะ95นะเนี่ยดู นะลองขัดตัวนี้ดู นะคะดูนะคะ เหมือน95มากๆค่ะเนี่ยตัวนี้เหมือน95มากๆเลยนะคะเนี่ย ดูนะแม่หมอว่าปวก นะคะ มันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ปลวกนี้นะคะเราก็ต้องขัดดูนะคะขอโชคขอลาภนะคะ นะคะ พยายามขัดนะ เนี่ยเหมือน95มากอะ่ะ ที่ตรงกลางนี่มันก็เหมือนเลขนะคะแต่ว่ามันไม่ค่อยชัดนะคะตรงกลางถ้าดูเป็น0ได้นะคะเนี่ย แต่ดูไปไม่ค่อยชัดนะคะที่ชัดจริงๆเลยคือ95เนี่ย95เนี่ยชัดมาก ชัดมากๆค่ะ95ชัดมากๆเลยอะนะ เดี๋ยวนะ แม่หมอเมื่อยหลัง <laughs> นะคะเนี่ยตัวนี้เป็นเลข9นะคะ นะเลข9นะและตัวนี้เป็นเลข5นะใครเห็นแบบเดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะนี่9นี่5นะคะนะแม่หมอขอบนบานแล้วกันเนาะถ้าถูกนะคะ ปวกนี้แม่หมอจะนำพวงมาลัย9พวงนะคะมาถวายให้นะผ้าสีด้วยนะคะ แล้วก็มีผลไม้นะคะน้ำแดงน้ำสะอาดเนาะ นะคะมาถวายปวกนี้นะคะ ขอให้ถูกนะคะงวดนี้เนาะ2ตัวหรือ3ตัวตรงก็ได้นะคะขอให้ถูกนะคะงวดนี้แต่เห็นชัดมากเห็นไหม เนี่ย9นะไอ้ตรงนี้มันเหมือนอะไรไม่รู้นะคะเดี๋ยวถูสักหน่อยนะคะให้มันชัดหน่อย ไม่แน่ใจนะคะแต่ตรงเนี้ย9แน่นอน อันนี้5 นะคะแม่หมอเป็น0นะน่าจะเป็น0หรือเป็น8ไม่แน่ใจ เดี๋ยวนะ ดูก่อน นะ ดูก่อนนะคะดูก่อนนะคะ ใครเห็นอะไรนะใครเห็นอะไรก็ไปเล่นนะคะ ใครเห็นอะไรก็ไปเล่นนะคะแต่แม่หมอเห็นตอนเนี้ยชัดมากคือ9ตัวนี้5ตัวนี้9ตัวนี้5ตัวนี้ ชัดมากๆค่ะแต่ตัวเลขตรงกลางนะคะต้องถอยหลังมาหน่อย เหมือนเลข3ค่ะ เนาะ เหมือน935นะคะเนี่ยตัวนี้เหมือน935นะคะแต่ดูไปเหมือนเลข8นะคะดูไป เห็นนะ นะคะดูไปนะ นะคะ เหมือน5เหมือนอันนี้9ชัวร์ค่ะ5เนี่ยชัวร์เลยแจ่มมากเนี่ย พยายามให้ชัด เนี่ย95นะคะตรงกลางเนี่ยไม่แน่ใจว่าอะไรนะคะ ไม่แน่ใจจริงๆนะ แต่ที่ชัดเลย9กับ5ชัดมาก นะคะ ตรงกลางไม่ทราบว่าอะไร ตรงกลางไม่ทราบว่าอะไร นะคะ ขอนะคะเนาะขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในปลวกนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ขอนะคะแม่หมอบนบานไว้นะคะ เนาะ นะคะ เดี๋ยวเอาให้ชัดนะคะจริงๆแม่หมอก็เห็นแล้วแต่ว่าไม่ค่อยชัดมาก
ก็เรื่องของหนูบอกแล้วอ่ะ
นะคะ
ล้าง
ก็ยังเห็น95อยู่นะคะ95เนาะ ชัดมากแม่หมอว่าชัดมาก95นะคะเนี่ย ชัดมากเลย95ค่ะ95แต่ตรงกลางนี่ ตรงกลางไม่ค่อยแน่ใจเลยนะคะเนาะ หรือท่านจะให้แค่2ตัวก็ไม่รู้นะคะ นะคะ ท่านจะให้2ตัวหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าท่านให้แค่2ตัวหรือเปล่านะคะ ตรงกลางมันไม่เห็นนะคะเห็นแต่ข้างๆ เนาะ95ค่ะ95ตรงกลาง ที่ตัวนี้ดูไปเหมือนเลข2มากเลยนะคะเนี่ย แต่ เนี่ยค่ะประมาณเนี้ยน่าจะเป็น95 952ถ้าดูตัวนี้เป็น2 952นะคะเนาะ ขอให้ออกตัวนี้นะคะ ออกตัวนี้นะ มาแก้บนแน่นอนเลยนะคะ 952เนาะ นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณปกนี้นะคะ ถ้าออก 952 มานะคะ แม่หมอจะมาแก้บนอย่างที่แม่หมอบอกนะคะเนาะแต่ตัวนี้ก็เหมือนนะคะเนี่ย เห็นไม่อยากโดนมากนะคะ เดี๋ยวมันจะมองไม่เห็น เหมือน5เหมือน5ค่ะ อันนี้เนาะได้แล้วเนาะเนาะสาธุสาธุเนาะขอให้ถูกนะคะ ขอให้ถูกนะคะ ถูกจะได้มาทำบุญที่วัดด้วยนะคะ แล้วก็มาแก้บนกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณปกนี้ด้วยนะคะเนาะ เนาะ นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ให้เลขแม่หมอนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะ ไปนำไปเล่นนะคะ แล้วแต่ใครจะตามแม่หมอหรือไม่ตามก็ได้นะคะ แล้วแต่คนเห็นเนาะอาจจะมีคนเห็นอย่างอื่นก็ได้นะคะเนาะ นะคะ นะคะ ตอนนี้เลข2ก็เห็นอยู่นะคะ ตอนนี้ มี5นะคะต้องมี2เนาะแม่หมอเห็น9แล้วก็จะรวมกัน952แล้วกันนะคะ952เนาะใครจะแทงก็แทงได้ค่ะ แม่หมอไม่ได้ว่าอะไรนะคะ เนี่ยเลข5นะคะ ยังไงเลข5ก็เห็น ตัวนี้ก็5นะ นี่ตัวนี้5 5ชัดมาก เนี่ย5ชัดมากเลย นะคะ ถูหน่อยถูหน่อย เลข5นะคะเลข5เมื่อกี้เหมือน6แต่ว่าขัดไปขัดมาหายไปนะคะเหลือเลข5แล้วเนาะ แม่ขอปวดหลังมากนะคะแม่หมอปวดหลังมาก <laughs> นะคะ ใครเห็นอะไรนำไปแทงได้นะคะใครเห็นอะไรนำไปแทงได้นะคะเนาะ นะคะอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นต้นตะเคียนหรือเปล่าแต่รอยเขาพันไว้นะคะ น่าจะเป็นต้นตะเคียนนะคะ ใหญ่ใหญ่มากๆเลย นะน่าจะเป็นตะเคียนเหมือนกันนะคะ ใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาดูกันว่าตะเคียนหรือเปล่านะคะ มาดูกันว่าตะเคียนหรือเปล่านะ อันนี้ก็น่าจะเป็นแม่ตะเคียนเหมือนกันนะคะเพราะมีชุดไทยด้วยนะคะนี่ ใหญ่มากนะคะนี่ประมาณ หลายคนโอบอะเนี่ยนะดูแล้วมี2ต้นนะคะ น่าจะประมาณ น่าจะ2 3 4 1 2 3 4ถ้าเป็นผู้ใหญ่โอบนี่ประมาณ4คนนะคะ4 ถึง 5คนนะคะ ถ้าเป็นเด็กนี่น่าจะประมาณ7 6 7คน8คนประมาณเนี้ย ใหญ่มากสาธุสาธุโชคลาภไหลมาเทมาสาธุนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ใหญ่มากเหมือนกันโหเบิ่มเลยนะคะ ใหญ่จริงๆนะคะ น่าจะเป็นต้นตะเคียนเหมือนกันนะคะเนาะ ใหญ่มาก นะคะ อันนี้ก็ประมาณ ราวๆ5 คน 6 คนโอบอะค่ะ ถ้าคนเป็นผู้ใหญ่นะคะน่าเป็น6 คน 7 คนโอบนะคะ ถ้าเป็นเด็กนี่จะเป็น8-9 คนเลยนะคะ โอบในต้นนี้ใหญ่มาก ต้นนู้นก็ใหญ่ นะคะ เนี่ย นะคะ ที่วัดท่านั่งนะคะ ถ้าใครจะมาชมบารมีของแม่ตะเคียนนะคะ ที่วัดท่านั่งนะคะ ลองมาดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีใครมาเยอะนะคะ อาจจะไม่มีใครมานะคะ ในช่วงนี้แต่จริงๆแล้วนะคะ ทุกที่ศักดิ์สิทธิ์ทุกที่นะคะ ศักดิ์สิทธิ์ทุกที่นะคะ ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์ทุกที่จริงๆนะคะ ไม่ว่าที่ไหนที่มีต้นตะเคียนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ ศักดิ์สิทธิ์ทุกที่ค่ะ เนาะอันนี้เราก็ได้โชคได้ลาภ ได้เลขกันไปบ้างแล้วเนาะ ยังไงใครจะแทงอะไรนะคะ ก็ แทงได้เลยนะคะ แทงได้เลยเนาะเนาะ นะคะ แทงได้เลยนะคะ แม่หมอก็จะพามาดูนะคะ สิ่งที่สามารถเคารพบูชาได้หรือให้โชคให้ลาภเราได้นะคะ แม่หมอพามาดูนะคะ นะคะ แม่หมอพามาดูนะคะ คือถ้าเกิดสมมุติว่ามีใครถูกหรือว่า จะได้มาทำบุญกับวัดนะคะ กันเยอะๆเนาะแม่หมอก็เป็นสะพานบุญนะคะ ให้ทุกคนได้ร่วมมาทำบุญที่วัดท่านั่งนะคะ อำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรเนาะ นะคะ ที่นี่ก็มีต้นตะเคียนอีกที่หนึ่งที่บางคนหลงลืมหรืออะไรไปแล้วนะคะเนาะหลงลืมกันไปแล้วนะคะเนาะ จริงๆก็มาเที่ยวดูได้นะ มาชมได้ นะคะ วันนี้แม่หมอก็พามา เท่านี้ก่อนนะคะยังไง ได้โชคได้ลาภแล้วขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ